ทหาร
ใช่โอ้
Surprise, motherfucker.
ผมได้ยิน ผมได้เห็นงูมันฉกผมเข้าที่ขา ใช่มันกัดผมจนตาย โอ้พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้ามันยิงผม มันยิงผมชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันฆ่าผม โอ้ย นั่นไงผมกลับล็อบบี้จริงๆด้วย มีตัวไหมเบอร์2เบอร์3เบอร์4
มี
โอ้ใช่ผมเห็น2ตี้เลย
8ตัว
อยู่หน้าเราเลย
ผมว่าเรากลับล็อบบี้แน่นอน ใช่ไหมคุณผู้นำ
เราแยกของดีกว่าไหมได้ไหม
ชิบหายแล้วผมบอกเลยถ้าลงไปไม่ได้ปืนมีเดียงแน่นอน
อยู่ตรงเนี้ย
ใช่เขาลงยัดผมชิบหายแล้ว กูขอ AK เพื่อกู โอ้เขาเกือบตายเขาเกือบตายโอ้เขาตายแล้ว ขอซ้ำเลยแล้วกัน
ยาเลย
คุณได้ยินเสียงนั่นไหมเบอร์3กับเบอร์4
เฮ้ย ไม่เจอปืน
เขาโดดลงแล้วจังหวะนี้ เขาเดี้ยงแล้วขอซ้ำเลยแล้วกัน
มีแต่ปืนพก
ขอยาด้วยนะ บ้านหน้าเราเลย
อยู่ด้านบนระวัง
ยาก็มีใครพอสนับสนุนผมได้ไหม
นิ่มจังเลยครับ เฮ้ย ใครปาระเบิดมา ใช่ข้างหน้าผมมีคน คุณคือบอทเหรอเนี่ย
ยาว
2,000 years later.
ใช่แล้วมันก็ลงฝั่งนี้ ผมว่ามันวิ่งไปแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
มันอยู่ข้างหน้าผมเลย
โอ้ด้านหน้า
ล้อมพลทหาร เอาแฟดไปกินก่อนแล้วกัน
อืม
ทหารลุงพลหน่อยครับเดี๋ยวผมตาย
โอ้
ชิบหายแล้วผมต้องถอย
อืม
เบอร์4เบอร์3คุณอ้อมไปยิงมันได้นะ
ไม่ผมจะไม่
โอ้ผมมีแต่ลูกซอง
หรือเปล่า โอ้ผมเห็นมันละ มันเคลื่องระเบิดมาไอ้หือ ลูกเกียงซะด้วย
เฮ้ย ล่วง
หัวคุณโผล่นะศัตรูเอ๋ย
หัวโผล่
เฮ้ยมีบนบ้านนี้
เฮ้ย
sorry sorry ด้วย
หัวคุณโผล่นะ
โอ้โหคุณนิ่มจังวะ ทำไมคุณนิ่มจังคะ
ทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะ ปกติต้องแบบ
มันปอกกล้วยเลยใช่ไหมครับคุณผู้นำ
ใช่ครับ นี่มันสุดยอดจริง
โอ้ไม่สิคุณไม่มีสมองนี่หว่าผมไม่น่าถามเลย เฮ้ยเบอร์สี่นะเห็นอะไรนั่นไหม ใช่ ใช่นะเห็นนั่นไหม นายเห็นอะไรนั่นไหมมันยืนกลางทางเลย ถ้ามันเป็นคนแล้วก็นายตายไปแล้ว ไม่ได้แอบผมหรอกผมบอกเลย คุณจะยิงหาพระแสงอะไรเนี่ย คุณเบอร์2เบอร์3คุณได้คิวแน่นอนคุณรอสักครู่ เดี๋ยวผมพาไป airdrop คุณน่าจะได้กลับล็อบบี้แทนคุณไม่น่าจะได้คิว
ๆ
ใช่เลย B2
V2
ผมจะพาคุณกินไก่
V2 ขับรถบ่เป็น
แต่อาจจะไหม้นิดๆไก่ไม่สุกนะ ใช่ไก่ไม่สุก
อืม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวย่างใหม่
นั่นก็คือล็อบบี้นั่นเอง กูพูดที่อะไรของกูวะเนี่ย
เออ
<laughs>
อะไรก็ต้องมีล็อบบี้ล็อบบี้
เออขวาขวาขวา
มีคนยิงเรียกด้วยครับทุกคน เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทุกคนตามมา ผมนำให้
นู่นแล้ว
นู่นนู่นนู่นตามมานี่ตามมานี่ ผมตามมันอยู่ มาลงรถแล้ว
เอาเบอร์สองไม่นะ
เออ
โอ้โหเบอร์สองนายไม่น่าพลาดเลยว่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เอง ลูกเกียงลูกนี้เพื่อเธอ ปิ๊บ ไม่โดน
หืมเต็มเต็มหน้า
ใช่ เต็มกำแพงเลย เฮ้ย คุณจะโดดไปไหนโอ้โหติ่มไปไหนเนี่ยโอ้ ได้วะ ทำไมคุณติ่มจังเลย ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้นำเดี๋ยวผมพาคุณกินไก่ ผมจะเอาไก่ไปเสิร์ฟให้คุณเลยเนี่ย รอบเนี้ย เอาไม่เห็นเลย ฮันแน่ ดีนะไม่ใช่คน ผมเจอคนแล้ว โอ้โหยิงไม่โดนเลยวะ โอ้โห เอฟโฟศาสตร์เลยดีกว่า เบอร์สองลำโพงคุณเป็นไรหรือ ไม่คุณมีปัญหาหรือเปล่า โผล่มาดิ ว้าว ใช่ผมเห็นแล้ว
โอ้เอามาดิ
หัวขาด โอ้โหว้าวทุกดอก ขอบคุณ
หอคอยหอคอย
ขอบคุณจริงๆ โอ้โหนัดเดียวครับนัดเดียว นัดเดียวครับเพื่อนๆผมยิงไม่ทัน
โอ้โห จะถูกแล้ว
เบอร์สามช่วยชุบผมด้วย โอ้ไม่ ผมไม่เอา ผมไม่ได้กินไก่อีกแล้ว
อร่อยจังเลย
ใช่ไก่มันไหม้ไปนิดนึง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ